นอกเหนือจากภาพความหลากหลายในวัฒนธรรมนะคะ การใช้ชีวิตของคนหาดใหญ่ ด้านหนึ่งหาดใหญ่เต็มไปด้วยอัตลักษณ์เรื่องของอาหารนะคะ เป็นจุดเด่นของจังหวัด แล้วก็เป็นจุดเด่นของพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หลายคนจะต้องนึกถึงเจ้านี่ค่ะ ข้าวเหนียวทอด เออข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ากินคู่กับหอมเจียวร้อนๆ เป็นจุดขายของหาดใหญ่ เพราะอย่างที่แฟงเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าหาดใหญ่เป็นเมืองท่าการเดินทางระบบราง อดีตนะคะคุณผู้ชมค่ะเวลาที่เดินทางไปที่หาดใหญ่ขึ้นรถไฟเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องซื้อติดมือไปด้วยเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นในภาพนะคะก็คือต้องซื้อข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ทอดไปด้วยนะคะมีข้อมูลจากการลงพื้นที่สำรวจรถเข็นเล็กๆในเมืองหาดใหญ่ค่ะเจอว่ามีร้านขายเหนียวไก่เหนียวไก่หาดใหญ่เนี่ยนะคะรถเข็นมากกว่าสองร้อยล้านค้าสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนกับผู้ค้ารายเล็กรายน้อยค่ะ
ขายมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
รุ่นต่อรุ่นนะคะสืบทอดกันมาก็ประมาณสี่สิบปีแล้วก็ขายกันมาอยู่
ขายทุกวันเลยค่ะ ขายเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
คนเขาจะมาซื้อเรื่อยๆ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำ คนกรุงเทพมา คนเชียงใหม่ก็มาค่ะ บางทีเขาก็มีออเดอร์ยี่สิบกล่องสามสิบกล่องก็มีค่ะ มีน้ำจิ้มแถมหอมเจียวไปให้ด้วยค่ะ
หาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองชุมทาง เป็นเมืองแห่งการเดินทาง เป็นเมืองแห่งการเข้ามาอยู่ แล้วก็เข้ามาทำมาหากิน เพราะฉะนั้น ตัวไก่ทอดหาดใหญ่มันปรากฏตัวเนี่ยก็คือ สถานีรถไฟ แล้วก็ตลาด แล้วก็เป็นอาหารเช้า เพราะฉะนั้นคนที่เดินทางผ่านหาดใหญ่เนี่ยก็เห็นตัวเนี้ยอยู่ที่สถานีรถไฟมันมีการปรากฏตัวแบบนี้อยู่ มันก็เลยเป็นเหมือนกับ signature ถ้ามาถึงเนี้ยก็จะเห็นภาพของไก่ทอดหาดใหญ่เป็นภาพจำ
หน้าที่ของพี่ก็คือลงพื้นที่เพื่อสำรวจเลยว่าไก่ทอดหาดใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยมีเท่าไหร่ ตอนนั้นที่สำรวจก็ประมาณสองร้อยกว่านะคะ จริงๆภาพของไก่ทอดหาดใหญ่มันจะเห็นทั่วไปใน Google อยู่แล้วว่าภาพจริงมันเป็นยังไง แต่เรานำเสนอเนี่ยเรานำเสนอจากภาพวาดอะค่ะ ภาพวาดที่ที่ให้เห็นว่าเนี่ยไก่ทอดหาดใหญ่ลักษณะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งภาพวาดพวกนี้ค่ะก็คือกลุ่มเยาวชนแล้วก็ศิลปินทั่วไปเลย ก็จะวาดส่งมาให้ เราก็จะเอาตัวนี้ค่ะมาทำข้อมูลในการ เผยแพร่ไป
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะอย่างหนึ่งนะเป็นเรื่องอาหารเนี่ยอาหารเนี่ยเป็นตัวเคลื่อนเศรษฐกิจได้ ตั้งแต่ระดับรายรายเล็ก ๆ ที่อยู่ในเมืองจนถึงว่าถ้าเราจะยกขึ้นมาเนี่ยยกระดับให้มันสู่ความเป็นสากลเนี่ยตัวไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยมันเป็นภาพจำของคนว่าเป็นอาหารที่กินง่าย แล้วก็สามารถไปเป็น ไปสู่ระดับสากลได้ เพียงแต่เรื่องแบบนี้ภาคเอกชนที่ต้องทำสองอีกอันคือภาครัฐเนาะภาครัฐภาคที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องช่วยกันด้วย ที่เอาเรื่องพวกนี้มาเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์และสามารถจะส่งออกไประดับโลกได้
เรื่องของอาหารนี่เป็นจุดเด่นของหาดใหญ่นะคะ ล่าสุดเขามีการศึกษาวิจัยโครงการผลักดันสงขลาเป็นเมืองในเครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกเรียกกันเลยว่าสงขลา Food Journey นะคะ ใช้เรื่องราวอาหารนี่แหละค่ะคุณผู้ชมต่อยอดไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทั้งหมดที่แฟงเล่าให้ฟังเป็นส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมในการเคลื่อนเมืองและฟื้นความคึกคักให้กับหาดใหญ่ อาหารการพัฒนาย่านและ คนรุ่นใหม่ในพื้นที่จะชุบหาดใหญ่ได้จริงๆหรือไม่ และคำว่าจริงๆนั้นมันมีมิติไหนแฝงอยู่บ้างวันนี้คุย